ได้คือวันที่
สิบสอง
สิบสองพฤศจิกายนนี้ครับที่ที่
พฤศจิกายนค่ะ
ติดตามชมสดนะคะ
ที่อย่างนี้
ก็จะมีพี่น้องเรามาช่วยกันตัดนะคะพี่น้องเอฟซีระบบผู้จัดการมัน
ใช่มาช่วยตัดพี่น้องหลายคนมาช่วยตัดเลยอ่า
นี่ค่ะ เราลอกกาบออกมาให้พี่น้องเห็นขนาดที่เขา
อืมนะฮะ อืม
ตั้งขึ้นมาใหม่นะคะส่วนล้มนั้นเราไม่สามารถได้
ครับ แล้วก็ใบอ้อยเหล่านี้นะครับ สามารถฉีดย่อยสลายได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเละไปเลยนะ
เนี่ยแต่ แต่ถ้าเกิดถ้าพี่น้องเห็นนะ น่ะ การย่อยของเขานะคะ
อืม ครับ
ที่เรา มันก็จะทับถมไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เราขอผู้การชี้ตรงที่เราสลายใบอ้อยให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
เพราะ
นู่นนะครับพี่น้อง
ส่วนคลิปย่อยสลายพี่น้องสามารถไปดูย้อนหลังนะ
อ่าเดี๋ยวพี่น้องเข้าไปดูย้อนหลังเลย อ่า
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
นี่นะคะ
นี่นี่ก็ใช่เนี่ยไหมมันมันมันกลายเป็นดินหมดไหมมันกลายเป็นดินหมดกลายเป็นดินหมดเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เพราะว่าเราสร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาใช่เนี่ยนะเนี่ยไส้ดงไส้เดือนก็มีแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เพราะตอนที่เราสางใบอ้อย นี่คือปุ๋ยฟรีที่ผู้การบอก
ใช่ปุ๋ยฟรีเนี่ยไหมไหมไส้ขี้ไส้เดือนเพียบเพียบเลยเห็นไหมเนี่ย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 
โอเค ค่ะ นะคะทำอ้อยทำน้อยได้มากนะคะ
อืม ครับทำน้อยได้มากครับพี่น้อง
ในสโลแกนของเรานะคะ
นะ อืม แต่ถ้าเราเราเข้าใจระบบนะทำมากก็ได้มากนะ
ใช่
เดี๋ยวปีหน้า อ่า หลักร้อยไร่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่า สมาชิกของผมแล้วก็ในส่วนของลูกศิษย์ของผมที่เขาทำหลักร้อยไร่ในระบบของของผู้จัดการมันทำเยอะถ้าเรามีทุนพร้อม มีความรู้พร้อมก็ทำได้ แต่ถ้าเรามีทุนเยอะ แต่เราขาดความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญการตรงนี้ไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าทุนเยอะอันตรายพี่น้อง ทุนเยอะเราทุ่มมาเยอะแต่เราไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับการทำอ้อยอย่าทำครับพี่น้อง เดี๋ยวหนี้สินมันจะตามมานะตอนแรกเราก็เราก็ขาดทุน ขาดทุนเกินเกินสองครั้งสามครั้งเดี๋ยวหนี้ก้อนใหญ่มันจะตามมา ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการด้านที่เราจะทำด้านใดด้านหนึ่ง อย่าทำครับทำไปเดี๋ยวก็จะล้มเหลวนะครับ เรียนรู้สักหน่อยนะ อาจจะช้าไปปีสองปีไม่เป็นไรครับพี่น้อง เพราะเงินทุนเรากว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์หายาก ดังนั้นให้มาเรียนก่อน มาเรียนรู้ศึกษาจนแน่ใจเข้าใจ แล้วค่อยลงมือทำ เวลาทำอย่าทำเยอะ ทำเรียนรู้อย่าทำแค่ตักไร่สองไร่ก่อน พอเราทำไร่สองไร่จนชำนาญแล้วปุ๊บ เราค่อยๆขยายจากสองไร่ก็เป็นสิบไร่ จากสิบไร่เป็นยี่สิบ เป็นร้อยไร่เป็นพันไร่ อย่างเงี้ยพี่น้องจะมีภูมิต้านทาน มีความรู้ที่เข้มแข็ง ทำอะไรก็จะสำเร็จนะครับ ไม่ใช่รู้นิดเดียว มีทุนสักอย่างเดียว ทำเต็มที่สุดท้ายเป็นหนี้ไม่รู้ตัวนะครับ ผมไม่อยากจะให้พี่น้องเป็นอย่างนั้น หลายคนหลายท่านมาเจอผมสภาพเยือนหมดแล้วนะ ผมอยากจะให้พี่น้องเจอผมสภาพแบบ ทุนก็พร้อม พร้อมที่จะเรียนก่อน พร้อมที่จะเรียนทุนพร้อม อันนี้สำเร็จอย่างแน่นอน โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับโอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อนน้องนะ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกัน ระบบผู้จัดการมัน ทั้งช่องทาง YouTube Facebook นะครับ อ่า แล้วก็เพจผู้จัดการมันนะ ก็เข้าไปติดตามได้กดไลค์กดแชร์วันนี้เอาแค่นี้
ค่ะก็เหมือนสโลแกนของพวกเรานะคะ
อ่า น้อยเอ่อระบบของผู้จัดการมันนะครับสโลแกนของผู้จัดการมันนะครับ อ่า
รู้เป็นร้อย
รู้เป็นร้อยน้อยคนทำทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มากระบบผู้จัดการมันลุยครับสวัสดีครับ
ค่ะลุยไปด้วยกันค่ะพี่น้องอ้อยนะคะ มีทั้งเรื่องของการปลูกอ้อย การปลูกมันสำปะหลัง การทำการเกษตร การปลูกข้าว ข้าวโพด พี่น้องสามารถเข้ามาศึกษาได้นะคะ ทางช่องหลักนะคะ ทางหน้าช่อง YouTube ผู้จัดการมันคัสวา และเพจ Facebook ผู้จัดการมัน ดอทคอม มีทุกช่องทางให้พี่น้องในการรับชมความรู้ดีๆ สำหรับวันนี้ ฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานผู้จัดการมันค่ะ แล้วจะพูดเรื่องอะไรต่อไปนั้น ความรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการปลูกอ้อย รอติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ